ละครชีวิตรัก พ่อบ้านเมียเผลอตอนที่3วิการดานอนหลับข้างๆสามีโดยไม่รู้ว่าเขาลุกออกไปจากเตียงนอนตั้งแต่เมื่อไหร่เธอหลับสบายไม่รู้เรื่องหลับสบายราวกับว่ากินยานอนหลับเข้าไปอย่างไรอย่างนั้น ฝ้าย เปิดประตูหน่อย ฉันมาแล้วฝ้าย คุณผู้ชาย มาหาฝ้ายดึกๆดื่นๆแบบนี้ เดี๋ยวคุณวิกก็จับได้แล้วค่ะจะหาว่าฝ้ายไม่เตือนไม่ได้นะคะ วิกเขาหลับแล้ว หลับเป็นตายเลย ฝ้ายก็คงมีค่าแค่ตอนที่คุณผู้หญิงหลับเท่านั้น ใช่ไหมคะคุณผู้ชาย มีค่าตอนไหนมันก็ขึ้นชื่อว่ามีค่านั่นแหละนะเธออย่าไปคิดอะไรมากเลย วันนี้ฉันเอาแหวนมาฝากเธอด้วยนะ หุยแหวนล่ะคะคุณผู้ชาย ไหนล่ะคะฝ้ายขอดูหน่อย เดี๋ยวสิ เอาไว้ให้เธอเอาอกเอาใจฉันให้เต็มที่ก่อนแล้วฉันจะให้ แต่มีข้อแม้นะ ห้ามใส่ให้วิเขาเห็น ฉันไม่อยากให้เขาสงสัย ว่าเธอเอาเงินที่ไหนไปซื้อแหวนเพชรเพราะเงินเดือนคนรับใช้มันก็แค่ไม่กี่พัน เห็นฝ้ายก็บอกว่าเป็นของปลอมก็ได้นี่คะคุณผู้ชายถ้าซื้อมาแล้วไม่ให้ใส่ฝ้ายก็ไม่รู้ว่าจะซื้อมาทำไม ตามใจเถอะ แก้ตัวให้ดีก็แล้วกันอย่าให้วิเขาสงสัยว่าฉันเป็นคนซื้อให้เธอก็พอ เอาละอย่าเสียเวลาเลยเธอมาเอาอกเอาใจฉันให้ดีๆ ถ้าฉันถูกใจแล้วก็เธออาจจะได้มากกว่าแหวน ได้ค่ะคุณผู้ชายคุณผู้ชายใจดีสายเปย์แบบเนี้ยฝ้ายบริการเต็มที่เลยล่ะค่ะรับรองว่าคุณผู้ชายจะต้องติดใจจะลืมคุณผู้หญิงไปเลยล่ะค่ะ เอ๊ะ คุณโอ๊คหายไปไหนของเขา ไปไหนดึกๆดื่นๆเที่ยงคืนแล้วด้วย วิการดาตื่นขึ้นมาไม่เห็นสามีด้วยความเป็นห่วงจึงลุกออกไป คุณโอ๊คคะ คุณโอ๊ค คุณโอ๊คอยู่ไหนคะคุณโอ๊ค คุณผู้ชายเสียงคุณผู้หญิงค่ะเสียงคุณผู้หญิง ตายห่าฉันต้องรีบไปละ รีบไปก่อนนะคะถ้าคุณผู้หญิงจับได้ต้องไล่ฝ้ายออกไปแน่เลย ฝ้ายยังไม่อยากตกงานนะคะคุณผู้ชาย โอเคโอเค ฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้แล้วเจอกันใหม่นะ คุณโอ๊ค คุณโอ๊คคะ หายไปไหนเนี่ย จาวิผมส่งเสียงเรียกจนเสียงแหบเสียงแห้งหมดละ ผมลงมากินน้ำนะจ๊ะ รู้สึกเหนื่อยแล้วก็คอแห้ง ก็เลยลงมากินน้ำน่ะ สงสัยจะฉี่เยอะไปหน่อย ก็เลยหิวน้ำบ่อย โธ่ วิก็เป็นห่วงแทบแย่ นึกว่าเป็นอะไร เดี๋ยววันหลังจะให้ฝ้ายเอาเหยือกน้ำขึ้นไปข้างบนนะคะ พี่จะได้ไม่เหนื่อยลงมา ขอบใจนะจ๊ะวิ ที่ช่างเอาใจเหลือเกินน่ะ แล้วนี้กินน้ำหรือยังอะคะ กินแล้วจ้ะ กินไปตั้ง3แก้ว โธ่ เดี๋ยวก็ลุกขึ้นมาฉี่อีก คุณโอ๊คทำงานเหนื่อยๆ เดี๋ยวลุกฉี่เดี๋ยวลุกกินน้ำ นอนไม่อิ่มกันพอดี รีบไปนอนกันเถอะนะคะ จ้ะ งั้นไปกัน พี่เอก พี่เอกจ๋า พี่เอก มารตีเดินมาหาสามี เรียกสามีด้วยเสียงกระเส่า แต่สามีของเธอก็เอาแต่ยืนนิ่ง ทำอะไรอยู่คะพี่เอก พี่กำลังยืนสมาธิอยู่นะจ๊ะ ยืนสมาธิ อะไรกันคะ มารตีเคยได้ยินแต่นั่งสมาธิ นี่อะไร ยืนสมาธิ แล้วเนี่ย มารตีก็เห็นพี่ยืนอยู่แบบนี้มาตั้งนานสองนานแล้ว ไม่คิดจะขยับท่าขยับทางมั้งเลยหรือไง ก็นั่งนานๆ แล้วมันเป็นเหน็บ มันปวดเมื่อย พี่ก็เลยเปลี่ยนมายืนสมาธิ ขอให้แค่เราท่องสวดมนต์แล้วก็มีสมาธิ จะนั่งจะยืน ก็ไม่มีใครว่าอะไรหรอกจ้ะ มันอยู่ที่จิตศรัทธา โอ้โหย แล้วจะยืนอีกนานไหมคะ เมียรอจนง่วงแล้วนะคะ รากจะงอกตามแล้วเนี่ย ง่วงก็นอนก่อนสิจ๊ะ รอทำไม มารตีก็รู้อยู่แล้วนี่ ว่าพี่ต้องสวดมนต์ดึกดึกดื่นดื่น แถมยังตื่นมาเดินจงกรมอีก เดี๋ยวมารตีจะนอนไม่หลับไปซะเปล่าๆ นอนก่อนนอนก่อน คำก็นอนก่อนนอนก่อน พี่เคยคิดจะทำหน้าที่มั้งไหมเนี่ยพี่เอก หน้าที่อะไรจ๊ะ ก็หน้าที่ของผัวเมียไงคะ ไม่ทำการบ้านเลยสักที หน้าตีจริงๆ เฮ้ย ก็เรื่องพวกเนี้ยพี่ตัดไปนานแล้ว พี่ตัดกิเลส ไม่อยากจะหลงในวังวนของกิเลสนะจ๊ะ พี่ตัดกิเลส แล้วมาราตีล่ะ มาราตียังเป็นปุถุชน ยังไม่ได้คิดว่าตัวเองจะตัดกิเลสตามพี่หรอกนะ มาราตีก็ลองตัดซะบ้างสิจ๊ะ ชีวิตจะได้สงบสุข ชีวิตคนเราเนี่ยนะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรื่องอย่างว่าหรอกนะ อายุเยอะๆกันแล้ว โอ๊ย ฉันยังสาวยังสวย เฮ้ย ไม่ได้ดั่งใจเลย อะไรกัน อายุปูนนี้แล้วยังมาสะบัดสะบิ้ง ทั้งแก่ทั้งหนังเหี่ยว ใครจะไปเอาลงวะ มาราตีหลับด้วยความโมโหสามี เอกจึงแอบออกไปจากบ้าน เที่ยวทุกคืน โดยอ้างว่าสวดมนต์อยู่ในห้องพระห้ามรบกวน โอ๊ยหงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิด เป็นอะไรเยมาราตี หน้าตาไม่สบายเลยแก ก็ผัวฉันนะสิคลุกอยู่ห้องพระทั้งวัน เอะอะเอะอะก็สวดมนต์สวดมนต์ไม่นั่งสมาธิก็ยืนสมาธิ หรือไม่ก็เดินจงกรม ก็ดีแล้วนี่แก ดีกว่าออกไปเที่ยวนอกบ้านน่ะ สมัยนี้ผู้ชายออกไปเที่ยวนอกบ้านมันไว้ใจไม่ได้ ดีกับผีอะสิ ฉันยังสาวยังสวย ไม่คิดจะแตะเนื้อต้องตัวฉันเลย แกไม่ลองแต่งตัวสวยๆยั่วยวนยั่วยวนเขาดูล่ะ โอ๊ย ยั่วจนไม่รู้จะยั่วยังไงละ หรือว่าฉันแก่ไปฮะอิงฟ้า ฉันแก่มากเลยเหรอ แก่ตรงไหนไม่เห็นจะแก่เลย แกยังสาวยังสวย เหมือนเมื่อตอนอายุ20ไม่มีผิดเลย คอยดูนะ ฉันจะมีชู้ให้เข็ดเลย แก พูดอะไรแบบนั้น น่าเกลียด เย็นนี้ฉันจะไปเที่ยว ไปเที่ยวผับไปเที่ยวบาร์หรือไม่ก็ไปบาร์โฮสมันซะเลย เผื่อจะได้หนุ่มๆ มาให้หัวใจกระชุ่มกระชวย เอาจริงดิ โอ้เอาจริงเว้ย งานนี้ฉันไม่ยอมแพ้ละ แกไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ ฉันไม่ชอบเที่ยวกลางคืนเลยอะ ไปนะ ไปเป็นเพื่อนฉันหน่อย ฉันไม่กล้าไปคนเดียว เออไปก็ได้ แล้วอิงฟ้ากับมาราตีก็แต่งตัวสวยออกไปเที่ยวผับด้วยกัน เพราะอิงฟ้าเองก็เหงาที่สามีไม่อยู่บ้าน โอ๊ย นานแล้วนะ ที่เราไม่ได้สนุกกันแบบนี้ นั่นสิแกเจริญหูเจริญตามากเลยเนาะ จะมีผู้ชายดีๆบ้างไหมเนี่ย ให้ฉันคว้ากลับบ้าน เดี๋ยวฉันช่วยมองหา มาราตีกับอิงฟ้าร้องเพลงสนุกสนานกันมาก ส่วนอีกมุมหนึ่งนายอำเภอเอกกำลังยืนป้อสาวๆอยู่ แต่เมียของเขาไม่ได้หันมามองจึงไม่เห็นว่าสามีของตัวเองทำอะไรบ้าง ก็จบไปแล้วนะคะพ่อบ้านเมียเผลอตอนที่3ค่ะ มาลุ้นกันนะคะว่าบรรดาเมียจะจับได้หรือเปล่าว่าสามีแอบนอกใจค่ะ